ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวมันนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่
ภูเก็ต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 
ภูเก็ตลงกันที่ภูเก็ตนะคะ เรานั่งรถไปต่อกันที่เขาหลักพังงา โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะ โอเคค่ะ let's go เย่ถึงภูเก็ตแล้วนะคะเราลงกันที่สนามบินภูเก็ตนะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปกันที่เขาหลัก
ใช่พอดีมีที่จัดชิล transfer ใช่ไหมครับชิล transfer จองรถชิล transfer ได้ฟอร์จูเนอร์ว่าไฮโซมาก
<laughs> ไปกันที่เขาหลักเนอะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่เขาหลักแล้วกันนะจ๊ะ
จองกันที่โรงแรมแล้วนะ
Lavela เขาหลัก
เวลาเดินทาง1
ว้าว
ชั่วโมงครึ่ง
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นไปถึงโรงแรม
โอเค
จ้า
บ๊ายบาย นี่ข้ามสะพานสารสินแล้วจ้า
รู้ได้ไง
รู้สิ นี่พังงาแล้วจ้า
เขาหลัก
เนี่ยที่เขามาถ่ายรูปเนี่ยสะพานรักสารสิน
เขาหลักเราอยู่พังงาเหรอ
ใช่จ้า
เย่ถึงแล้วลามิล่าของเราใช่ปะ
Lavela เขาหลัก
ลาเบล่าเขาทางเดินเข้ามาสิสวยนะเนี่ย
สวยมากเลย
อุณหภูมิด้านนี้ได้เลยครับ
ยกอุณหภูมิ
จะขึ้นสีเขียวด้านนี้นะครับ
3.4
ไหนดูวันนี้
ครับเชิญนั่งด้านนี้เลย
โอเค
เขาบอกให้นั่งด้านนี้ เขาบอกให้นั่งด้านนี้800เหรอ
ไม่มันมีหลายอย่างไอราคาข้างล่างคือราคาเด็ก ไปทัวร์ในเมืองภูเก็ตวันนี้ไปแพเนี่ยล่องแพเนี่ยน่าไปไหม
ไม่เอา น้องแพรว
เออมีคน คนพายให้
คนพายให้เหรอ นี่อะไร
อันนี้ไป เรือ
เรืออะไร
ล่องแก่ง
ล่องแก่งแมว adventure เกิน
ห้องอาหาร
ห้องอาหารเช้าใช่ค่ะ 6 โมงครึ่งถึง
เช้าตรงนี้
10 โมงครึ่งค่ะ ส่วนสปานะคะก็คือจะเปิดตั้งแต่ 9 โมง แต่ว่าตอนนี้เวลาเราน่าจะเพิ่มเป็น 3 ทุ่ม ส่วนฟิตเนสก็ 7 โมงครึ่งถึง 1 ทุ่มค่ะสระว่ายน้ำก็คือจะใช้ได้ทั้งสองฝั่งเลย
ตรงไหน
อันนี้จะเป็นสระผู้ใหญ่หน่อย แต่ตรงนี้จะเป็นสระเด็กหน่อย คุณลูกค้าก็สามารถเลือกใช้บริการได้เลยค่ะ ก็จะเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น อันนี้จะเป็นการแลกสำหรับผ้าสระว่ายน้ำนะคะ ถ้าคุณลูกค้าลงไปเล่นสระน้ำจะมี station อยู่หน้า kids club pool bar แล้วก็ชายหาดค่ะ ห้องอาหารจะ last order ตอน 4 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็จะปิด 4 ทุ่ม จะสั่งอาหารจากในห้องก็ได้กดหมายเลข0เดี๋ยวเราโอนสายให้ทางห้องอาหารค่ะโอเค
ใช่
ส่วนคอตตอนคาเฟ่นะคะ ก็คือคุณลูกค้าเดินตรงทางนี้ แล้วก็จะมีป้ายสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีนึง จะเปิดตั้งแต่9โมงถึง1ทุ่มค่ะ เป็นร้านกาแฟร้านขนมเค้กก็จะมีโปรโมชั่น
คือ ร้านกาแฟ
199 บาท เดี๋ยวให้พนักงานไปส่งที่ห้องนะคะ
ใช่
โอ้ยห้องสวยมาก ดูดิ ห้องใหญ่มากเลยอ่ะ อันนั้นคืออะไรอ่ะ
นี่มีที่แขวนเสื้อผ้าเต็มเลย
อันนี้เป็นกระจกเฉยๆเหรอ
นี่เตียงดูเตียง
ห้องใหญ่มากนี่อะไร
เตียงเปิดม่านดิเปิดม่านจะเห็นทะเลม่าน
นี่มาก จึ๊บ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 มันมืดอยู่นี่
มันมืดอยู่
แต่นี้เราเห็นสระว่ายน้ำแต่เอาตรงนี้ตรงนี้
นี่เห็นสระเห็นทะเลเลยจะบอกว่าเขาอะจองเป็น Deluxe Ocean Side ไว้แต่โรงแรมอัปเกรดให้เป็น
อ่ะ
Sea View อัปเกรดเป็น Deluxe Sea View นู่นตรงนู้นจะมีอ่างอาบน้ำด้วย
มีอ่างอาบน้ำดูดิ มีอ่างอาบน้ำให้ด้วย อยู่ริมเลยดูสิเนี่ย เดี๋ยวถ้าหนูว่าหนูถ่ายใช่ไหมอยู่ตรงนี้แล้วพี่เบนหันกล้องทางนี้ก็จะเห็นวิว
อันนี้จะเป็นวิวทะเลเลยจ้า
อันนี้เราอยู่ติดกับริมทะเลเลยนะห้องเราเนี่ย แล้วก็สระว่ายน้ำด้วยดิ
ใช่ ตรงนู้นเป็นบาร์อันนี้นั่งชมวิวได้ช่วงเช้าไปเข้าไปดูในห้องกันต่อ
โอ้พรุ่งนี้ไม่ต้องไปไหนแล้ว ไปไหมไปไหมเฮ้ยพี่เบนที่นี่เขามีพายเรือนะเขาเรียกว่าเรือคายักมันคือเรืออะไรอ่ะ
ไปไหนฮะ ก็เรือคายักนั่นแหละที่ตัวบอกอ่ะ
เหรอ350 บาทต่อคนต่อชั่วโมง
ต่อชั่วโมง
เอาไหม
เดี๋ยวไปดูก่อนพรุ่งนี้
พาไปดูห้องน้ำนะคะ อันนี้ประตูนี่
มันเปิด
มันปิดอย่างเงี้ย
มันปิดอย่างนี้
ปิดไง
นี่ปิดอย่างนี้อันนี้เปิดนี่
อ๋อแล้วอันนี้ก็ปิดได้
เปิด ใช่อันนี้มันจะมีแก้วมีตู้เย็นมีบาร์มีเครื่องชงกาแฟ แล้วก็ตู้เย็น
ตู้เย็นใหญ่มากเลย
เนี่ยมีเบียร์มีอะไรไม่รู้เสียตังค์ป่ะ
อันนี้เสียตังค์ปะเนี่ย
ไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยถาม
นี่ไงใบเสร็จ มีบอกอยู่
มีบอกแสดงว่า
30 60ช้างเบียร์ช้างเบียร์อะไรนี่60 บาท
ใช่
ห้องน้ำใหญ่มาก
ห้องน้ำนี้เขาจะแยกเป็นนี้อ่างล้างหน้าเนาะแล้วก็
มีให้ 2อ่างเลย แล้วก็มีของให้ด้วย มีซอสมีอะไรเนี่ย
มีสบู่อันนี้จะเป็น
โซนอาบน้ำ
โซนอาบน้ำนะครับโซนเปียกจะมีครีมอาบน้ำให้ด้วยอันนี้จะเป็นชักโครกเนาะนี่จะเป็นห้องแยกชักโครกนะไฮโซมากเลยเตี้ย
มากสวยจังเลย มากเลย
ที่นอนเนี่ยจะมีโซฟาให้นั่งดูด้วย
ให้นอน
ให้นั่งดูวิวดูอะไรเนาะก็ห้องก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าชายหาดมีอะไร บาร์ตืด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 
ไปบาร์เหรอ ไปไหนว่างๆ
ไม่ง่วงแล้วผมมีสาวๆ โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน นี่เรามาดูทะเลตอนกลางคืนกันนี่มันมีตัวนี้ให้ตัวถ่ายด้วยเนี่ย
มุมถ่ายรูปเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ เป็นไงบ้างโรงแรมนี้
โอ้สวยมากเลยอะตัว มันมีมุมให้ถ่ายเยอะมากเลยดูนี่มีตรงนี้ด้วย
นี่ พิโคโลบีชคุโคโลบีช
สวยเนี่ย
มีที่ให้เล่นวอลเลย์บอลด้วย
เล่นกับใครอ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวไปกินอาหารเช้ากันนะคะ เดินมาจาก reception นะคะ แล้วก็เดินลงมา กินอาหารเช้ากันค่ะ นี่ให้เซตนี้มาด้วย เซตใส่ช้อน อันนี้น้ำแตงโมปั่นเหรอ เฮ้ย อร่อยอ่ะ หวาน กินเสร็จแล้วเราก็จะไปถ่ายรูป ใช่ไหมที่รักคนแต่งตัวจัดเต็มกันมากเลยอ่ะ
ดีนะเพิ่งแต่งเกงเมื่อกี้มา
<laughs> ไปเดี๋ยวจะพาไปนวดกันนะคะ
อันนี้สปา
พี่เบนซ์เข้ามาในห้องนวดแล้ว ดูห้องนวดสิเขามีดาวให้ด้วยอ่ะ
อันนี้ขอ
คือ ได้2เตียง แต่ว่าคนนวดมีแค่คนเดียวอดเอาไปเลย
เขาบอกว่าให้ถอดชุดเหลือแต่กางเกงใน
ให้พี่เบนซ์ถอดชุดให้หมด กางเกงในกับผ้า
กับผ้าเช็ดตัวเดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดก่อน
เช็ดเดี๋ยวเราดูเดี๋ยวจะถ่ายพี่เบนซ์นวดนะ
โอเค
ครับ มากินนี่ก็จะกินใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่กินข้าวเหรอ
ไม่รู้เข้าไปในข้างในก่อนเข้าไป เนี่ยตอนนี้เราอยู่ในคาเฟ่ของโรงแรมนะครับ
ใช่ ใช่
ที่เขาสั่งไอ้นี่มันเป็นโปรโมชั่นน้ำ1แก้วกับเค้ก1ชิ้น199 บาทก็สั่ง mango Lavela เดี๋ยวดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะจ๊ะ
สั่งมากินแล้วนะคะ อันนี้สตรอเบอรี่โซดานะคะ แล้วก็เค้ก อันนี้ชุดนี้จะเป็น199 บาทใช่
อันนี้จะเป็น mango Lavela
ไอมากะลองนี่ชิ้น35
มากระลองชั้น
บาทโอเคเรามาชิมกันดีกว่าเนาะ คนเนาะ
จะรอดไหมเนี่ย
อร่อย แต่ว่าสตรอเบอรี่มันต้องคนให้มันเข้ากันก่อน mango
สตรอเบอรี่หน่อยแล้วกัน <laughs> ทำไมทำได้นะ
มันเหมือนกับว่า
เดี๋ยวเราชิมด้วย
มะม่วงกวนอะ
นี่ไง
อร่อย ได้แล้ว นี่มากะลอง
โอ้โห แหว่งนะไม่น่ากินเลยแล้วใครจะกินต่อ
อ้วนไง อ้วนไงกินอ้วนไงกิน ทำไมมากะลองอร่อยวะ
เอ้า
เพราะว่าเราชอบช็อกโกแลต
นี่ให้ดูผลงานแหว่งไปแล้วครับผม
<laughs>
นี่แหว่งไปแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่สระว่ายน้ำนะจ๊ะเดี๋ยวเรานั่งตรงนี้แล้วกัน
อ่ะบรรยากาศวันนี้น่าจะเล่นเพลงประมาณนี้ ดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไป
มากินบุฟเฟ่ค่ะ บุฟเฟ่กลางคืนนะคะคนละก็190นะคะก็
ดีงามมากเลย นั่งริมนักดนตรีเลย
เป็นบุฟเฟ่พวกซูชิอ่ะอาหารญี่ปุ่นต้องไปลองดูอ่ะ มาแล้วซูชิเอามาซะเยอะเลย
อันนี้มีอะไรบ้าง มันมีหลายอย่างมากเลยนะ อันนี้จะมีปลากระพง นี่ปลากระพง หอยปีกนก กุ้ง ปลาหมึก แล้วก็ปูอัด แล้วก็อันนี้จะเป็นซูชินะ ซูชิเนี่ยน่าสนใจมากเลย อันนี้เป่าฮื้อ อันนี้ปลากระพง
กินแล้วนะ
กินเลยครับ
เอานะ ไม่มีเหรอ ปกติแล้วปลาทูน่ามันจะไม่นุ่มมันมีนุ่มอยู่วะ
ไม่โอเคเหรอ
เขาใส่วาซาบิมาเยอะอ่ะ
เอาแล้วตัวไปจิ้มวาซาบิใช่ไหม
<laughs>
ดูทำหน้าเขาปลากระพงปลากระพงน่าจะอร่อย ลองกินปลา มาไดป่ะไม่แน่ใจ
อร่อยนะ
เอออร่อยดีนะมาไดอร่อยไม่รู้ปลาอะไรเดา
ปลาที่หนึ่งมัน
กระพงไง
หอยอะไรอ่ะ
หอยเชลล์
หอยเชลล์
ไม่คาวเลย
ปกติหอยเชลล์หนูกินแล้วมันจะแข็งๆอ่ะอันนี้มันนุ่มอ่ะ
หอยปีกนกก็อร่อยนะ ดีทุกอย่างเลยที่เนี่ย
แต่เขาคิดแพงไปปะ
ไม่แปลกหรอก
ทำไมอ่ะ มีแต่ปลา
เขาคัดสรรคุณภาพมาแล้ว
แต่ก็จริงอ่ะ เพราะว่าตอนไปกินที่อื่นหอยเชลล์แข็งเป๊ก
เนี่ยครับเอาเนื้อมาด้วย
And I say,
น่าอร่อย
hey, hey,
นุ่มมาเด็
yeah,
มีเดียมแร
เนี่ย เนื้อชิ้นมันเริ่มเลย
กินกุ้ง
โอเคเดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วกัน
อ่ะฮะ จ้า พี่แบงค์ถ้ามันไปตรงนู้นหนูจะกลับยังไง โอ๊ยตายแล้ว ตายแล้ว
ตีขามา แล้ว
เย้ออกจากโรงแรมแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันที่เสม็ดนางชีนะคะใช่ปะ
ใช่
ไปเสม็ดนางชีอันนี้ก็จองรถมา
จองรถมานี่
พาไปเที่ยว
เดี๋ยวเราจะไปเสม็ดนางชี
ใช่ ไปแวะกินข้าวก่อนไปกินข้าวกันที่นั่งเห็นเสม็ดนางชีด้วย
ใช่
ใช่ไหม
เสม็ดนางชีบูติก
เสม็ดนางชีบูติก
พี่บ่าวเป็นคนขับรถให้นะครับวันนี้เย่เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเจอกัน
เย่ถึงแล้วเสม็ดนางชีบูติก
เดี๋ยวเรา
ฝนก็ตกฝนก็ตกฝนก็ตก
ฝนก็ตก ขึ้นได้เลยใช่ไหมตอนปะ อาบอยู่ไปขึ้นไปเลยอย่า คนละ50 บาทนี่เท่าไหร่นะส่วนลดคูปองอาหารพันหก200ลด30 บาทไปดูข้างในกันข้างบนนี่นั่งรถกระบะเท่เลยนี่ต้องมาซื้อตั๋วตรงนี้นี่คนละ50 บาท ถึงแล้วเตี้ยโอ้เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายช่วง rally walk เลย
เอาว่าไม่ได้ถ่ายไปละ
ไม่ได้ถ่ายเสียวเอาขาดันยังแทบจะไม่มีแรงเลยไปเราไปกินข้าวกันดีกว่า โอ้ตีรักดูวิวดิ โอ้กินปะหิวเลยวะ ถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะเห็นวิวไหมอะฝนตกปรอยๆ
เห็น ไม่ปล่อยล่ะดูดิสวยมากเลย
ฝนตกปรอยๆนั่งตรงนี้นะคะเห็นวิวด้วยดูสิ
มาครับ ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ร้านอาหารเสม็ดนางชีเนาะ
ใช่
มีมุมถ่ายรูปนี่อันนี้มาตรการโควิดนี่มีกากบาทตรงตกพื้นด้วย
กินข้าวดีกว่า
ไปเดี๋ยวไปกินข้าวกันเดี๋ยว
กินอาหารข้างบนนะคะ ดูมีอะไรไหมข้าวเป็นจานก็มีนะ
นี่ เดี๋ยวเราสั่งข้าวเป็นจานเดี๋ยวเค้กอันนี้เป็นเมนูเครื่องดื่มวิวถามว่าดีไหมวิวก็โอเคนะเนี่ยนั่งชมวิว
ซ่าไหมล่ะอ้วน
ได้ครับ
มาแล้วค่ะ สั่งข้าวกะเพราไก่มานะคะแล้วก็พิซซ่า
กะเพราไก่
เดี๋ยวรอพิซซ่า กินก่อน รอพิซซ่ามาไหม
ไม่ต้องกินเลยครับ
ไม่ต้อง
เนี่ยตอนนี้เราอยู่ในร้านอาหารจริงๆเสียดายอ่ะวิวมันเป็น <laughs> ปลั๊กไฟ นี่วิว ของที่นี่ เป็นไงบ้าง
อันไหนน้ำหนูนะแก้วเต็มแน่ๆเลยของหนูดูดี
ใช่ เป็นไงบ้างอร่อยไหม
ได้อยู่นะ มาแล้วพิซซ่ามาแล้วครับน่ากินมากเลย
พิซซ่าน่ากินมากเลย โอ้น่ากินมากเลย
จานมาครับ
ตามนะครับนี่ วันนี้ผมจะกินพิซซ่านะครับ
ครับกินเลยครับกินก่อนเดี๋ยวไปดูวิว ถ่ายวิวกันมีรังนกมีอะไรเต็มเลย
เออโอเค
จ้ะ เย้โอเคค่ะวันนี้นะคะเราก็ไปเที่ยวเขาหลักพังงากันจบแล้วนะคะ ก็ทริปนี้นะคะมีพักกันอยู่ที่โรงแรม Lavela เขาหลักนะคะ โรงแรมสวยๆบรรยากาศดีถ่ายรูปมีที่ถ่ายรูปไปเยอะมากนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวกันที่เสม็ดนางชีนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์ให้หน่อยนะคะแชร์คลิปนี้แล้วก็กด subscribe ช่องเที่ยวมันอย่าลืมกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ด้วยนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะคะ ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนกัน
บ๊ายบาย
วันนี้ บาย